สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมานำเสนอบอนอีกตัวหนึ่งจ้ะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ยายพินได้มาในงามกวนอูจ้ะแต่พอดีวันนั้นมีผู้รู้เขามาบ้านยายพินนะเขาบอกบอนตัวนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่นะจ๊ะไม่ใช่กวนอูนะจ๊ะตัวนี้คือฮั่นโกโจจ้ะเป็นบอนเก่าโบราณจ้ะมารุ่น ซุนเสียเหลียงติ้งเสียเหลียงอะไรนั่นน่ะ อยู่ในชุดนั้นนะจ๊ะแต่ชื่อฮั่นโกโจ แต่ยายพินไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ในตับไหนเพราะยายพินก็เพิ่งจะหันมาปลูกบอนจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ความสวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยจ้ะเห็นไหม บางทีอ่ะถ้าเขายังแบบถ้าแยกมาใหม่ใบเขาจะเรียวๆยาวๆอย่างนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเขางามแล้วกอใหญ่แล้วใบเขาสะโพกจะใหญ่อย่างเงี้ยจ้ะเนี่ย ตอนแรกยายพินคิดว่าเขาเป็นกวนอูไอ้อะไรนะฮองเฮาแต่ ผู้รู้บอกว่าไม่ใช่ผู้รู้มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งท่านอยู่อำเภอเสาไห้นะท่านมาบ้านยายพินท่านบอกว่า อันนี้คือฮั่นโกโจ ฮั่นฮอนกคู่กะจ้ะฮอนกคู่หันอากาศไม่หันอากาศและก็วันยุทธเอกนอหนูฮั่นโกโจ เป็นบอนอยู่ในบอนตับจีนน่ะ แต่ถามว่าบอนยายพินทำไมสีสันสวยงามสดใสนะเห็นไหม บอนเล็กก็เยอะบอนใหญ่ก็มาก นี่จ้ะ ยายพินจะ ให้กินให้เขากิน อะไรนะ นมเปรี้ยวอะจ้ะเนี่ย วิธีการเลยยายพินก็เทลงอย่างเงี้ย เทจอกๆลงอย่างเงี้ยนะ เทจอกๆลงอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วเวลารดน้ำยายพินก็เอาน้ำราดลงไปตรงเนี้ยเขาก็จะไหลไปทั่วเนี่ย แล้วก็นมสดที่นมหมดอายุที่เรากินไม่ทันนะจ๊ะ นมหมดอายุน้ำเต้าหู้หมดอายุอะไรอย่างเงี้ยยายพินก็เอามาเทไว้อย่างเงี้ยเวลานั้นยายพินก็เปิดน้ำใส่ไปอย่างเงี้ยไม่แค่นี้นะจ๊ะที่ทำให้บอนสวยอะจ้ะ มีอีกจ้ะยายพินเอาให้ดูจ้ะ เวลายายพินทำปลานะ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเกล็ดปลาอยู่ตรงเนี้ย เวลายายพินทำปลาหรือนั่นยายพินก็จะเอาปลามาล้างแถวๆเนี้ย ดูเกล็ดปลานะ เดี๋ยวรอ เกล็ดปลาอันใหญ่ๆนะเห็นไหม ให้นมไปหมดก่อน โอเค เห็นไหมมีเด็กเอานมมาเสิร์ฟเอาไอ้นี่มาเสิร์ฟยายพินเอามาให้
ผลผลิตใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ผลผลิต
ใหญ่ๆเลยนะเนี่ยใหญ่ๆจริงไม่ใช่
ผลผลิตคือ มะนาวสุก มะนาวปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเองไม่เกรงพออร่อยจริงหวานเจี๊ยบ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษจ้ะ เพราะว่า มีหนอนอยู่ในนี้อยู่แล้วล้อเล่นไม่มีหรอกจ้ะ เห็นไหม อีแอ่งนี้บอนยังไม่งามจ้ะ บอนพักฟื้นของยายพิน น่ะที่พักฟื้นยายพินจะให้เขาอยู่แบบเนี่ยใต้ร่มไม้แดดลำไรจ้ะ แต่ถ้าอีไหนแข็งแรงดีแล้วสวยงามแล้วยายพินก็จะให้เขาอยู่แดด 80% จ้ะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ให้เขาโดนแดดเยอะฝ่า เพื่อนๆดูสีนะ บอนที่กินนมมาจ้ะ กินนมเปรี้ยวอ่ะ เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะ สีสะท้อนแสงแดงแบบ แดงทะลุจอจ้ะ ม่านนางพิมพ์ก็โอ้โหดู ความใส ใสกิ๊กไหมจ๊ะ เดี๋ยวยายพินพาไปดูไก่นะจ๊ะไก่ยายพิน ไก่ยายพินเพิ่งยกเข้าไปในร่ม ดูฮกหลงเนี่ย ของเขาดีจริงจ้ะ ให้กินนมเนี่ยของเขาดีจริงเนี่ยเห็นนะพอนมไหลไปหมดแล้วดูเกล็ดปลาเนี่ยยายพินทำปลาเสร็จแล้วยายพินก็จะเอาปลามาล้างน้ำล้างคาวปลาเนี่ยเกล็ดปลาเนี่ยจ้ะ เห็นไหม เพื่อนๆดูนะ ยายพินจะเปิดน้ำเขาให้เนี่ยเอาหลังมือวางเนี่ยหลังมือหรือหลังเท้าก็จะแค่ท่วมหลังมือหลังเท้าอะจ้ะแล้วก็ปล่อยเขาแห้งไปแห้งจนแห้งสนิทอะจ้ะ แห้งสนิทปุ๊บเราก็เอามาเติมใหม่ ให้เขาแห้งสนิทสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์นึงอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วเราก็เอามาเติมใหม่ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ด่างอะถ้ากินนมเปรี้ยวมากนะเขาจะลืมด่างเลยจ้ะเนี่ย งามใบหนาแบบฉีดไอ้นี่แหละ ฉีดยาฉีดฮอร์โมนเลยพอตอนนี้ยายพินพอเขาหยุดด่างปุ๊บยายพินงดน้ำงดอาหารเขาไม่ให้เขากินแบบมากมายจนเกินไปอะงดอาหารแต่ไม่งดน้ำไง ไม่ให้เขากินนมเปรี้ยวแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาด่างเหมือนเดิมจ้ะเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราให้นมเปรี้ยวเขาเยอะๆเนี่ยเขาจะงามข้างบนไม่ด่างนะจ้านี่ข้างล่างด่างใบหนาแข็งปึ๊กอย่างก็ไม่ใช่บอนกระดาษเลยเนี่ย ใบหนาอย่างแก้วสารพัดนึกเลย ยายพินถึงบอกไงว่า ผลประโยชน์ของนมเปรี้ยวผลอะไรนะ ประโยชน์ของนมเปรี้ยวไม่ใช่ผลประโยชน์ของนมเปรี้ยวประโยชน์ของนมเปรี้ยวเนี่ย เพราะเขามีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสจ้ะทำให้บอนงามมาก ดูไก่ยายพินเนี่ย ยายพินเกิดวันพฤหัสปีไก่ยายพินก็เลยเลี้ยงไก่ไก่ฉีชม เพราะไก่ฉีแฉดไม่มีวันพฤหัสบดีฉีแฉดยายพินไม่มีฉีแฉดไง ยายพินก็พันพฤหัสบดีเกิดปีไก่ปลูกไก่ซะหน่อย สวยงามมากดูนะ เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ถามว่าให้บ่อยไหมนม อาทิตย์สองอาทิตย์บางทีก็อาทิตย์ละครั้งแล้วแต่สะดวกก็จ้ะถ้ามีนมหมดอายุเมื่อไหร่ก็ให้ถ้ายายพินกินทันก็ไม่ได้ให้ต้นไม้ละกินเองหมด แต่ถ้าเกิดกินไม่ทันก็แบ่งต้นไม้มั่งจ้ะเพราะยายพินจะรับยาคูอยู่จ้ะ มีนมมาเปล่า โอ้โห ใส่เม็ดก่อนเจอกัน เนี่ย โอ้โหเขาก็กลัวตัวเองตัวเองก็กลัวเขา เขาไอ้นี่เขาถ่ายคลิปต้นไม้เขาเนี่ยดูเนี่ย
เขาจองวัคซีนเข็ม3เข็ม4แล้วด้วย
ดูสีดำเนี่ย จะบอกว่าถ่ายให้สีแดงแดงสนิทแล้วสีดำก็ดำสนิทอีกจ้ะถ้ากินนมเข้าไปเนี่ย ดำเหมือนไม่เห็นต้นไม้เลยนะ เห็นไหมจ๊ะ แต่ว่ายายพินน่ะจะเป็นยังไงล่ะเวลายายพินได้ต้นไม้ใหม่มายายพินไม่ได้เห่ออย่างเดียวนะยายพินจะบอกต้นไม้เก่าด้วยนะจะคุยกับต้นไม้ต้นเก่าด้วยว่ายังรักเหมือนเดิมที่ดูแลแต่ต้นใหม่ว่าเพราะว่าเขามาใหม่เขายังไม่ชินสถานที่ ยายพินคุยกับต้นไม้ได้นะเพราะว่ามีคนบอกมาว่าถ้าเราคุยกับต้นไม้ได้คุยกับหมาได้เนี่ยเรายังไม่บ้าจ้ะถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดต้นไม้มันตอบเราได้หรือหมาตอบเราได้วันนั้นเราบ้าแล้วจ้ะ ไงก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามีคนมาหาจ้ะ